โอเคสวัสดีครับหมอตู่จักรินทร์นะครับ
จ้า
ดูเคสแผลฟันนมเนาะเคสนี้ที่2 สัปดาห์
ปัญหาเดิมของคนไข้เป็นยังไงบ้างคะ
เคสนี้มีอะไรต้นนมปกติหุ่นดีเลยคนนี้เขาเล่นกล้ามมาแล้ว
ก็คือออกมาเป๊ะเลย
มีกล้ามแล้วเห็นไหมนี่ไหลมาแล้วเนี่ยแขนมาแล้วกล้ามเริ่มขึ้นมาถึงประมาณนี้แล้ว
กล้ามแน่นเนาะหมอแต่อันนี้ถ้าออกกำลังกายหนักๆก็คือขึ้นได้อีกใช่ไหมคะ
อันนี้
ค่ะ
กล้ามข้างนี้มาถึงนี้ข้างนี้มีอยู่แค่นี้
ค่ะ อันนี้เป็นการผ่าตัดซ่อนแผลผ่านปานนมตรงนี้เนาะรอบๆปานนมนะคะแต่ว่าในส่วนของการลดขนาดหัวนมคือเดี๋ยวหมอต้องรออีกระยะหนึ่งนะคะก็จะลดให้เล็กจิ๋วใช่ไหมคะหมอตู่คะ
ฟันนม ใช่ใช่ ใช่ใช่
ค่ะสำหรับคนไข้ที่ผ่าตัดแผลเล็กแบบนี้มันมีขั้นตอนที่ยุ่งยากอะไรไหมคะ
เอาใหม่ครับ
แล้วมีข้อจำกัดสำหรับขนาดหน้าอกไหมคะหมอ
อ๋อจากหน้าเนอะไอ้ขนาดไม่เกี่ยวรูปทรงเดียวดูรูปทรงกับประเมินส่วนอื่น
ค่ะ เนาะถ้าใครกังวลเคยปรึกษาที่ไหนได้แผลยาวก็ลองนัดมาปรึกษากับหมอตู่ดูเนาะเผื่อหน้าอกขนาดใหญ่หรือคล้อยบางคนเนาะหมอตู่ก็สามารถผ่าเทคนิคพิเศษได้
ใช่ ได้ได้
นะคะสำหรับทุกเคสเนาะไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กหรือแผลยาวในเรื่องของการตัดหน้าอกอะค่ะไม่ต้องนอนพักฟื้นไม่ต้องนอนติดเตียงใช่ไหมคะหมอไปทำงานได้เลยเนาะ
ต้องพักเลยพร้อมจะเดินได้สบายมากช่วยเหลือตัวเองได้เลย
ช่วยเหลือตัวเองได้ทันทีเหมือนคนไม่ได้ถูกผ่าตัดเนาะและคนไข้ท่านนี้
ใช่
เดี๋ยวตัดไหมแล้วก็จะเริ่มออกกำลังกายได้หรือยังอะคะหมอ
ส่วนใหญ่ประมาณเดือนครึ่ง
ประมาณเดือนครึ่งเนาะก็ออกกำลังกายได้เต็มที่เลย
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ